ม้วนวิดีโอต้องคำสาป ใครได้ดูต้องตาย ตำนานเมืองสยองขวัญจากประเทศอเมริกา วิดีโอเทปต้องคำสาป เป็นตำนานเมืองที่น่ากลัวเกี่ยวกับวิดีโอเทป VHS ที่ลือกันว่าถ้าหากใครดูเทปนี้จะต้องตายภายใน 48 ชั่วโมง และเชื่อกันว่า แนวคิดเกี่ยวกับวิดีโอเทปต้องคำสาป ในภาพยนตร์เรื่อง The Ring มีแนวคิดพื้นฐาน มาจากตำนานเมืองเรื่องนี้ เมื่อไม่กี่ปีก่อนมีกลุ่มเด็กนักเรียนมัธยมหญิง3คน เธอเรียนด้วยกัน พวกเธอสนิทกันมาก ในคืนหนึ่งกลางวันหยุดฤดูร้อน พวกเธอได้ตัดสินใจที่จะจัดปาร์ตี้ค้างคืนด้วยกัน พร้อมกับใช้เวลาทั้งวันในการวางแผน ทำกิจกรรมในตอนกลางคืน พวกเธอเป็นแฟนหนังสยองขวัญ จึงได้ตกลงกันว่าจะเช่าหนังน่าขนลุกมาดูด้วยกัน กลางดึกคืนนั้น พวกเธอพากันขับรถไปยังร้านเช่าวิดีโอใกล้บ้าน แต่มันปิดแล้ว พวกเธอจึงต้องใช้เวลาอีกกว่าครึ่งชั่วโมง ในการขับรถตระเวนตามหาร้านเช่าวิดีโอในเมือง เพื่อมองหาร้านที่ยังเปิดอยู่ ในที่สุดก็พบร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ข้างถนน เมื่อเข้าไปในร้าน พวกเธอจึงสอบถามพนักงานหญิง ให้ช่วยแนะนำหนังสยองขวัญให้สักหน่อย พนักงานบอกว่า มีวิดีโอที่น่าสนใจจะแนะนำ พร้อมกับเดินหายไปทางด้านหลังของร้าน ระหว่างรอพนักงานกลับมา หนึ่งในกลุ่มเห็นวิดีโอเทปวางอยู่บนเคาน์เตอร์ โดยไม่มีกล่อง หรือฉลากกำกับชื่อหนังเอาไว้ มันดูสกปรกและมีคราบเปื้อน สิ่งเหล่านั้นกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเธออย่างมาก เขาเลยเอื้อมมือกระหยิบขึ้นมาดู ทันใดนั้นเอง พนักงานคนนั้นก็วิ่งกลับออกมาจากห้องด้านหลัง และดึงเทปกลับมาทันที เธอพยายามปั้นหน้ายิ้มแล้วบอกว่า มันไม่ใช่หนังที่ผู้หญิงควรดู ด้วยความสงสัย พวกเธอเลยถามว่ามันคืออะไร แต่พนักงานก็ยังคงยืนยันว่าอย่าแตะต้องมัน ในนั้นเป็นหนังที่ถ่ายทำแบบโฮมเมด และยื่นหนังสยองขวัญเก่าๆให้แทน พร้อมกับบอกว่า หนังเรื่องนี้เหมาะกับพวกเขามากกว่า คืนนั้นเมื่อพวกเธอกลับถึงบ้าน ปรากฏว่าหนึ่งในกลุ่มได้ขโมยหยิบวิดีโอม้วนนั้นออกมาด้วย และโน้มน้าวคนอื่นให้ลองเปิดดูกัน ในที่สุดคนที่เหลือก็ใจอ่อน พวกเธอเลยยัดเทปใส่เครื่องเล่น ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับลง แต่โทรทัศน์กลับยังเปิดอยู่ วิดีโอเริ่มเล่น ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอ เผยให้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งถูกผูกติดอยู่กับเสาไม้ ห้อมล้อมไปด้วยชายหญิงที่กำลังโกรธแค้น ถือคบเพลิง พวกเขาพากันตะโกนถ่มน้ำลายใส่เธอ ก่อนที่จะทำการจุดไฟเผาใต้เท้าของเธอ เมื่อไฟเริ่มติด ผู้หญิงปริศนาคนนั้นระเบิดเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เสียงผู้คนตะโกนอย่างชัดเจนว่า เผาแม่มด นี่คือบทลงโทษของคนฝึกมนต์ดำ ขณะที่เปลวไฟกำลังสูงมากขึ้น จนแทบเลียถึงใบหน้า เธอกรีดร้องออกมาพ่นคำสาปแช่ง บอกว่าทุกคนที่ได้เห็นการตายของเธอ จะต้องประสบกับชะตากรรมเดียวกันใน2 วัน อยู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น และเครื่องเล่นเทปก็กระโดดข้าม ทำให้เสียงสาปแช่งหายไปทันที ทำให้เด็กสาวทั้งสามเกิดอาการหวาดกลัวอย่างมาก อยู่ในความมืดเป็นเวลานานกว่าไฟจะกลับมาติดอีกครั้ง หลังจากนั้นก็พยายามปลอบใจกันว่า มันน่าจะเป็นเพียงการล้อเล่น และควรนำเทปนี้ไปคืน เมื่อพวกเธอกลับไปที่ร้านเช่าวิดีโอ ปรากฏว่าร้านหายไป เหลือเพียงแค่อาคารรกร้างว่างเปล่าเท่านั้น2 วันต่อมา แล้วเรื่องน่ากลัวสยดสยองก็เกิดขึ้น เมื่อตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุ คนตาย สาวทั้ง3คนเสียชีวิต หญิงสาวคนแรกถูกพบเป็นศพลอยอยู่ในสระว่ายน้ำ ร่างกายของเธอไม่เกรียมจนเกือบจำไม่ได้ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง อ้าปากค้าง เหมือนกับตกใจอะไรสุดขีดมา หญิงสาวคนที่สองก็ถูกพบเป็นศพอยู่กลางสวนสาธารณะ มีลักษณะไฟไหม้ทั้งตัว เหมือนกันกับศพแรก และศพของหญิงสาวคนสุดท้าย เธอคงทรมานมาก เพราะถูกพบในเตาหลอม ซึ่งทราบดีว่า แม้แต่เหล็กยังหลอมละลาย พิสูจน์อัตลักษณ์ได้แต่รองเท้าที่เธอถอด และชิ้นส่วนกระดูกบางชิ้นเท่านั้น ตำรวจสอบสวนการเสียชีวิตที่แสนประหลาดนี้ แล้วลงความเห็นว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่แปลกมาก ที่เด็กสาวทุกคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตในวันเดียวกัน แต่คนละสถานที่สำหรับสาเหตุการตาย ตำรวจเชื่อว่าเกิดการเผาไหม้ขึ้นเองในร่างกายตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีอย่างอื่นนอกจากร่างกายของพวกเธอที่ถูกไฟเผา นอกจากนี้ ตำรวจยังพบถังขยะนอกบ้านของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มันถูกไฟเผาไหม้ ทุกอย่างในนั้นถูกทำลาย ยกเว้นม้วนวิดีโอเทปม้วนหนึ่ง อย่างแสนลึกลับ เป็นอย่างไรกันบ้าง กับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ติชมมาบอกกันได้นะคะ ถ้าหากชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ